เฮ้ยแก๊งวัยรุ่นตัวตึงทุกคน เคยไหมที่เจอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันมีความหมายคล้ายๆกัน แล้วก็แบบ โอ้โห เลือกใช้ไม่ถูกเลยเว้ย วันนี้ครูมาคนเดิม เพิ่มเติมคือความตัวตึง จะมาเฉลยคำตอบให้พวกแกแบบหมดเปลือก ใครที่กำลังสับสน ระหว่างคำว่า Reign Rule Dominate คลิปนี้คือคำตอบ บอกเลยว่าดูจบแล้วจะเข้าใจทะลุปรุโปร่ง เหมือนมีแสงสว่างพุ่งเข้าตา Channel นี้ Ma Let English ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษกลายเป็นเรื่องง่าย และโคตรสนุก ไม่ต้องมานั่งท่องจำแบบนกแก้ว นกขุนทองอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำแรกกันก่อนเลยคำว่า Reign นั่นเองอ่ะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว ก็ลุยมาดูกันที่คำแรก Reign อ่านว่า Reign คำนี้หลักๆเลยนะ มันแปลว่าครองราชย์หรือปกครองในความหมายของช่วงเวลาที่กษัตรี เหมือนเวลาเราพูดถึงช่วงรัชสมัยอะมันจะมีความเป็นทางการเป็นประวัติศาสตร์หน่อยๆ นึกภาพแบบกษัตรีอยู่ในวังใส่ชุดคลุมยาวๆ แล้วแบบมีคนแห่แนนอะไรแบบนั้นเลย มันจะเน้นไปที่ช่วงเวลาที่มีอำนาจอยู่ในมือ ไม่ได้เน้นที่การกระทำแบบลงไปจัดการอะไรตรงๆ มาดูตัวอย่างประโยคกัน The reign of Queen Victoria lasted for sixty-three years. การครองราชย์ของพระราชินีวิกตอเรียกินเวลานานถึง หกสิบสอง ปี เห็นมะ ใช้กับช่วงเวลาแบบนี้เลย มาถึงคำที่สอง Rule อ่านว่า Rule คำนี้มันกว้างกว่า Reign เยอะเลยนะ มันแปลว่าปกครอง หรือมีอำนาจเหนือได้เหมือนกัน แต่ใช้ได้ทั้งกับคน กฎหมาย หรือกฎเกณฑ์ต่างๆ นึกภาพแบบหัวหน้าแก๊งมาเฟีย หรือผู้นำประ